สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ วันนี้ทุกคนก็อาจจะเห็นว่าเออ มีอะไรที่แบบแปลกๆไปจากวิดีโอนะคะ คือเราได้กลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะ ฉากหลังก็จะเปลี่ยนไปนิดนึงเนาะ เพราะว่าอันนั้นที่เราถ่ายเราอยู่ที่หอ อันนี้เรากลับมาบ้าน เพราะว่าต้องมาฝึกงานนะคะ คือแบบทุกคนก็อาจจะเห็นแบบฉากหลังอันนี้น่าหน่อยเนาะ เออ อะไรประมาณนั้น ก็วันนี้นะคะ ทุกคนก็อาจจะเห็นจากปกคลิปแล้วแหละว่าเราจะมาทำการ Reaction and Recap Series เรื่อง โฟร์ Minutes นั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็เป็นอีกเรื่องนึงที่เราแบบ ตั้งตาเราคอยมาก เพราะว่าแบบเออทุกคนก็น่าจะรู้น่าจะได้ยินข่าวมาเนาะว่าซีรีส์เรื่องนี้มันผ่านอะไรมาบ้างค่อนข้างเยอะทั้งตัวของบท แล้วก็ตัวของนักแสดงนำอย่างพี่ไบเบิลเองค่ะเออแล้วก็ไม่อยากจะแตะอะไรประเด็นตรงนี้อะไรมากเนาะแล้วก็จะมามุกกันที่ปัจจุบันมากกว่าว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่แบบเราตั้งตารอคอยมากเพราะว่าหลังจากที่ทุกคนได้เห็นอ่าพี่ไบเบิลนะคะที่แสดงในเรื่องของ KinnPorsche เนาะในบทบาทของเวกัสซึ่งอันนั้นน่ะเป็นเรื่องแรกของเขาเว้ยแล้วแบบเขาแสดงได้ดีมากคือแบบแกฉันชอบมากคือมากที่สุดฉันเลยอยากดูว่าเออถ้าเป็นพี่ไบเบิลในอีกบทบาทใหม่ในเรื่องใหม่ที่เขาเนี่ยเป็นตัวนำตัวหลักจริงๆเนี่ยมันจะออกมาในทิศทางไหนเอออันนี้คือแบบตื่นเต้นมากและตื่นเต้นคูณสองคือคนที่จะมาแสดงคู่พี่ไบเบิลใน โฟร์ Minutes หรือว่าน้องสี่นาทีนะคะก็คือพี่เจษ เจษฎ์พิพัฒน์นะคะที่เป็นแบบพระเอกของช่องวันอะไรแบบนี้คือแบบแกมันเป็นเคมีที่แบบ มันยากนะที่เราจะเอาพระเอกแบบพระเอกช่องที่แสดงละครอะมาเล่นแบบบทของ บี แอล แบบนี้ซึ่งแบบ คือตอนตอนนี้ครั้งแรกคือตกใจว่าแบบเออไม่คิดว่าคุณปอนกฤษดานะคะจะเอาพี่เจษเนี่ยมาเล่นกับพี่ไบเบิลได้คือแบบ คือแบบสุดๆอ่ะเออเออพูดมากแล้วเราก็จะมาดูกันเลยดีกว่าค่ะในตัวของ trailer ของสี่นาทีนะคะก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ViuOriginal นะคะ Be On Cloud หนึ่ง สอง สาม สี่
ผม มองเห็นอนาคตล่วงหน้าได้สี่นาที
มึงเคยเจอคนไข้ที่มองเห็นอนาคตล่วงหน้าแบบแม่นๆปะ เขามีอาการเห็นเวลาในนาฬิกาเพี้ยนๆแล้วก็ เห็นภาพที่ไม่เกิดขึ้นจริงบ่อยๆ
นี่คุณตามผมมาหรอ
เปล่า ผมมาของผมอยู่แล้ว
ผมเคยเจอหมอกมาก่อน
เกรซเป็นไรป่ะเกรซ เกรซ เกรซ ที่นี่สวยดีนะ
นั่นดิ อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยเนาะ แต่คงไม่ได้อะ
ถ้างั้นก็อยู่ที่นี่ ตรงนี้ด้วยกันก่อน
ก็หลังจากที่เรานะคะได้ดูตัวของ Official Trailer ของ โฟร์ Minutes ไปนะคะ ซึ่ง เป็นเวลาที่สั้นมาก สั้นถึงมากที่สุด ประมาณ หนึ่งนาที สามสิบ วินาทีนะคะ ที่ทาง Be On Cloud ได้ปล่อยออกมา ซึ่งอยากบอก ตามตรงว่า เป็นตัว Official Trailer ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย คือแบบแกมันเป็นการตัดที่แบบ เออคุณพี่ตัดขนาดนี้คุณพี่แบบไม่อยากให้หนูรู้เรื่องเหรอคะอะไรประมาณนี้คือแบบแกนอกจากนักแสดงนำที่มีพี่เจกับพี่ไบเบิ้ล ออกมานะ แล้วแบบ ฉันไม่เคยเห็นแบบ trailer ที่ไหน trailer ซีรีส์หรือว่าอะไรที่ออกมาแค่นักแสดงนำแล้วก็นักแสดงคนอื่นก็คือแบบออกมาน้อยมากแบบแวบ คือแบบแวบจริงๆคือแบบต้องตาดีมากๆอะคือแบบ oh my god คุณพี่บอกว่าคุณพี่อยากให้หนูวิเคราะห์ชอบอ่านเวลาที่แฟนคลับวิเคราะห์ แต่คุณกฤษดาคะ คุณกฤษดาคือแบบ ให้ข้อมูลหนูมาน้อยมากจะวิเคราะห์อะไรก่อน เอออะไรแบบนั้น แต่ ในเมื่อคุณบอกว่าคุณอยากให้เราวิเคราะห์แล้วก็จะวิเคราะห์ให้นะคะ แต่แบบ เราจะยกไอ้วิเคราะห์ไปอยู่ส่วนหลังเลย เพราะว่าถ้าจะวิเคราะห์จริงๆเราต้องดูอีกรอบนึง ซึ่งจะเป็นดูแบบสโลว์เออ เพื่อที่เราจะได้เก็บแบบ เบาะแสได้มากที่สุดนั่นเอง ซึ่งเราจะมาพูดโดยรวมของตัว Official Trailer ก่อนนะคะ ว่าแบบเออ น้องสี่นาทีเนี่ย โดยภาพรวมแล้วมันออกมาใน mood แบบไหน ซึ่งก็จะบอกก่อนว่า mood มันให้อารมณ์แบบ เหมือนหนังวินเทจ เออ เหมือนหนังวินเทจ เพราะว่ารู้สึกแบบมันมีความแบบคลาสสิกใดๆ แล้วก็ยิ่งได้หมอแซมนะคะ มาเขียนบทด้วยก็จะมีความแบบมีความทางการแพทย์ แล้วก็จะมีความแบบเขาเรียกว่าไซไฟพวกเกี่ยวกับเวลาหรือว่าแบบนี้เนาะ แบบที่เราเห็นจนชินตาของหมอแซมที่จะมีการแพทย์สืบสวน แล้วก็เป็นพวกไซไฟเกี่ยวกับเวลาต่างๆเหมือนที่เราเห็นในเรื่องของ ทิศทิศอาจเนาะที่แบบเป็นวนลูปเนาะเออส่วนใน โฟร์ minutes เนี่ยในสี่นาทีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการที่เรามองเห็นอนาคตล่วงหน้าสี่นาที โดยคนที่มองเห็นล่วงหน้าสี่นาทีเนี่ยก็คือตัวของน้องเกส น้องเกสอ่าที่พี่ไบเบิลเป็นคนแสดงนะคะ ก็คือแบบ น้องก็จะบอกว่าเออเนี่ยเราอะเห็นล่วงหน้าที่สี่นาทีอะไรประมาณนั้น แล้วก็จะมีในตัวของ พี่เจดนะคะ หรือว่าตัวของหมอไทม์ ที่แบบเป็นหมอเนาะแล้วก็จะมีความแบบอาจจะมีซีนหนึ่งที่เห็นแบบผ่านๆเนาะว่าแบบเออเหมือนหมอไทม์เนี่ยไปคุยกับใครก็ไม่รู้ว่าแบบเออเคยมีเคสคนไข้แบบนี้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ซึ่ง นี่ก็คือแบบเออสิ่งที่ได้จากการดูรอบที่แล้วเนาะแบบเร็วๆเลยก็ได้เห็นความสำคัญของอ่าหมอไทม์ กับเกสหรือว่าพี่เจดกับไบเบิลเนี่ย ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ก็มีในเรื่องของเหมือน loop เวลาการย้อนไปย้อนกลับ แล้วก็มีในเรื่องของตัวเลขอะไรใดๆแบบนี้นะคะ นี่คือเนื้อเรื่องแรกที่เราแบบเออจับได้จากตัว trailer เนาะแล้วก็จะมาพูดในเรื่องของภาพรวมก็คือพวกองค์ประกอบศิลป์พวกรูปภาพไม่ใช่รูปภาพพวกกำกับภาพคือแบบอันนี้ก็คือแบบไม่ต้องแบบคิดอะไรมากอยู่แล้วว่าคือชื่อว่าค่ายเหนือเมฆหรือว่าค่าย Be On Cloud นะคะ เรื่องภาพเรื่องงานอะไรแบบนี้คือแบบเนียบมากสถานที่ก็คือแบบ สวยมากคือแบบเหมือนกับมีภาพในหัวแล้วว่าเออจะถ่ายออกมาให้แบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วภาพมันเอาก็จะออกมาแบบนี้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 คือแบบถึงแม้ว่าจะออกมาเป็นแค่เว็บหรือว่าแค่เสี้ยวสั้นๆน่ะแต่เราก็รู้สึกว่าคือเขามีความใส่ใจมากในการเลือก location ในการเลือกมุมกล้องที่แบบจะถ่ายทอดความรู้สึกใดๆออกมา ซึ่งโดยรวมก็ถือว่าโห ทำได้ดีมากแบบเห็นกันเห็นภาพอะไรแบบนี้ที่แบบออกมาแบบเป็นฉากฉากนี้เนาะที่ถึง KinnPorsche เลยที่แบบเป็น location ที่แบบเออมองแวบเดียวรู้แล้วว่าเนี่ยเป็นบ้านมาเฟียเนี่ยรวยอะไรแบบนั้น ซึ่งอันนี้ก็คือแบบเป็นภาพรวมเนาะแล้วก็จะมาทำการแบบ reaction อีกครั้งหนึ่งก็คือในส่วนของ ความเร็ว ศูนย์จุดห้า เผื่อว่าเราจะได้อะไรที่มากกว่านี้แล้วก็ จะแบบเออ recap ไปพร้อมๆกันเลย อันนี้คือแบบฉันติดใจมากเลยที่เปิดออกมาแล้วเป็นตัวเลขลิฟต์เนาะที่แบบเป็นชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามแล้วก็ไปอยู่ที่ชั้นสี่ซึ่งอันนี้แสดงให้เห็นว่าค่าย Be On Cloud เป็นค่ายที่บ้าตัวเลขมากนะคะ เพราะว่าชื่อ <coughs> four minutes หรือว่าสี่นาทีก็คือแบบ โดยรวมของอ่าตัว trailer ที่เราเห็นไปก็จะมีเลขสี่ค่อนข้างเยอะ แล้วเชื่อไหมทุกคนคือแบบตอนที่ประกาศนักแสดงอะ คือเขาเล่นเกี่ยวกับเลขสี่เยอะมากแบบ สี่โมงสี่นาทีอะไรแบบเนี้ยเออ เนี่ยก็จะเป็นเลขสี่อันนี้คือแบบ สงสัยมาเพราะว่าปกติอะเวลาลิฟต์อะมันจะเป็นหนึ่งสองสามแล้วถ้าไปหยุดที่ชั้นสี่ใช่ไหมเวลาลงอะมันก็ต้อง นับถอยหลังจากสี่ สาม สอง หนึ่งเก็บปะแต่แบบอันเนี้ย จากสี่มันกลายเป็นหนึ่งเลยมันทำให้เรารู้สึกว่าเลขสี่เนี่ยอาจจะแทนตัวของ พี่ไบเบิลอ่า เรียกขอเรียกชื่อนักแสดงแทนนะคะเพราะว่าแบบป้องกันความสับสนของตัวเองก็คือแบบเลขสี่เนี่ยอาจจะเกี่ยวกับพี่ไบเบิลโดยเฉพาะ ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าเลขสี่มันหมายถึงอะไรเอออันนี้คือแบบเดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะเพราะรู้สึกว่าเลขสี่มันค่อนข้างเยอะนอกจากจะติดแกมเรื่องชื่อเป็น โฟร์ minutes แล้วเราว่านะเลขสี่ก็อาจจะมีแบบส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ที่เกี่ยวกับตัวละครที่พี่ไบเบิลเล่นพอสมควรเป็นเลขสี่ แล้วก็ตัวแล้วก็ตัวเลขอันหนึ่งอะที่แบบรู้สึกว่ามีผลต่อเรื่องคือเลขหนึ่งเพราะว่าเมื่อกี้มีสี่กับหนึ่งที่แบบโดดเด่นมากหรือว่าฉันคิดมากไปก็ไม่รู้เพราะว่าไม่มีอะไรให้ วิเคราะห์เท่าไหร่ก็เลยแบบเออแค่ลิปฉันก็วิเคราะห์ได้ค่ะแบบนี้ ต่อมาก็จะเป็นฉากที่แบบอ่าพี่ไบเบิลนะขับรถเข้าไปเหมือนในอุโมงค์สักอย่างหนึ่ง เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆเพราะเหมือนกับแบบเลขหนึ่งปุ๊บแล้วเขาเหมือนหยิบถุงอะไรบางอย่าง อืมกระเป๋าเหรอหรือว่ายังไงอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเห็นไม่ชัดเนาะต่อมาที่มีขับรถ ที่แบบพี่ไบเบิลเหมือนไปชนใครสักคนที่แบบเออตกใจมาก แล้วก็จะแล้วเขาก็จะพูดว่าเนี่ยผมมีความสามารถในการมองเห็นอนาคตสี่นาที ซึ่งอันเนี้ย ฉายเห็นตาบ่อยมากมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าที่ <coughs> ความสามารถที่เขามองเห็นอนาคตสี่นาทีเนี่ยมันจะได้รับมาหลังจากอุบัติเหตุครั้งนั้นเออเพราะว่าถ้าปกติอะ ถ้าเขาเรียกว่านะถ้าบอกว่า ความสามารถนี้เป็นมาตั้งแต่เกิดก็คงไม่น่าใช่ไหมอะ เพราะว่าจากคำพูดแบบนี้แล้วก็จากภาพประกอบแบบนี้มันทำให้เราคิดว่า ไอ้ความสามารถที่เขามองเห็นอนาคตได้สี่นาทีเนี่ยมันมาจากเอฟเฟกต์อะไรบางอย่างซึ่งก็น่าจะเป็นในเรื่องของการขับรถชนใครสักคนหนึ่งหรือว่าเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนเลยทำให้เขาได้กลายมาเป็นแบบนี้เออ ไปต่อนะจ๊ะ ต่อมาก็อันนี้คือแบบแกฉันชอบความติดแกมมาก ขับรถหรูสุดยอดมากแอสตันมาตินสีแดงสดของแบบ แกมันมีความแบบคุณหนูน้องเกรทมากอันนี้คือแบบ แล้วยิ่งกว่ารถนะคะก็คืออะไรคือป้ายทะเบียนค่ะ ป้ายทะเบียนกทสี่กทนี่คืออะไรอะเกสคามปะและสี่ก็คือแบบ เนี่ยเห็นป้าเหนือเมฆเป็นค่ายที่เหมือนติดแกมอะคือแบบแกเล่นเลขสี่เยอะมาก แต่คิดว่าเลขสี่น่าจะเป็นเลขประจำตัวของพี่ไบเบิลเอออันนี้ก็คือแบบเดาๆไปก่อนเพราะว่า เห็นแกมันมีเลขสี่เยอะแล้วในเรื่องอะ เนี่ยยังพูดไม่ทันขาดคำอันเนี้ยฉันก็เพิ่งเห็นเหมือนกันว่าลิฟต์ ตัวนี้เป็นหมายเลขสี่คือแบบแกชีวิตติดแกมมาก เลขสี่กับการดำเนินชีวิตเวอร์ แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของ หมอละที่บอกว่าเนี่ยเคย เคยแบบเคยเจอคนไข้แบบเห็นอนาคตปะแล้วภาพคือแบบเป็นน้อง น้องเกรซเออน้องเกรซที่แบบโอ้ย so sexy มากหุ่นแบบ สมกับการที่พี่ไบเบิลฟิตหุ่นสุดๆแล้วก็เหมือนอ่ะเมื่อกี้แบบ เมื่อกี้เหมือน สนุกปะ สนุกเลขสี่ไหม ขอดูอ่ะอ่าขนาดอันนั้นลูกอันนั้นอ่ะเขายังเป็นเลขสี่เลยโอ้ my god เนี่ย มันเป็นสิบเอ็ด มันเป็นผนังสีแดงที่เขียนว่าสิบเอ็ด จุดศูนย์ ศูนย์ปะ ที่ตรงผนังอ่ะอันนี้คือแบบอาจจะเป็นเลขของ อ๋อ หรือว่าเลขสี่เป็นเลขประจำตัวของน้องเกสที่เป็นพี่ไบเบิลที่แสดงแล้วเลขหนึ่งอาจจะเป็นเลขประจำตัวของพี่เจดหรือเปล่า อาจจะมีความเกี่ยวข้องกันเปล่าใดๆเพราะว่า มันมีความแบบเออโยงนิดนึง แล้วก็มาเดินชนกันไบเบิลกับพี่เจดเดินชนกันหน้าห้องก็มีซีนแบบ จุบเหม่งจุบใจคือแบบโอ้ย เขินน้ำจะหวานขนาดนั้นนะแบบแล้วเขาก็แล้วแบบพี่ไบเบิลก็ถามว่าคุณตามผมมันเหรอ เขาบอกว่าเปล่าหรอก ผมมางผมอยู่แล้ว อันนี้คือแบบ เป็นฉากที่แบบโอ้ my god ซีนสวยมาก แล้วคุณหนู คุณหนูน้องเกดหรือพี่ไบเบิลคือแบบโอ้เป็นคนสวยที่แบบหล่อมาก และคือแบบอันนี้คือแบบ แกมุมกล้องโปงมากอันเนี้ยก็แบบ แล้วก็เราก็จะเห็นแบบอ่าอันนี้คือแบบพี่บาสแบบหนึ่งเนาะมาแต่ข้างหลัง แล้วก็จะมีพี่เจดยิงปืนใส่ใครก็ไม่รู้แต่อย่ายิงใส่ พี่ไบเบิลก็พอค่ะเพราะไม่อย่างนั้น มันจะกลายเป็น signature ของเหนือเมฆเลยที่แบบพระเอกทุกคนต้องมีซีนยกปืนแล้วมาจ่อหัวนายเอกเหมือนคิมพอสอะแบบ แกแกรักกันจริงปะเนี่ย <laughs> ทำไมแกชอบเอาปืนมาจ่อหัวกัน แล้วก็อีกซีนนึงที่เป็นซีนผนังที่มีตัวเลขสี่เนาะ แล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่ซึ่งจะเป็นน่าจะเป็นพี่นัตตี้ นั่งอยู่ แล้วก็มีใครสักคนหนึ่งเดินก้าวเข้ามาในห้อง ซึ่งมองไม่ออกเหมือนกันว่าใคร แต่น่าจะแต่น่าจะเป็นพี่ไบเบิลหรือเปล่าว่าแบบเข้ามาในวังวนเลขสี่ เป็น four minutes เออ แล้วก็จับภาพที่ผืนน้ำแล้วก็ บอกว่าที่นี่สวยมาก
อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยนะ
ก็อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดก็คือแบบแกเนี้ยคือสวยมากที่แบบถ่ายสะท้อนผืนน้ำอ่ะ
อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลยนะ
มันดูหวานนะแต่แบบอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดแต่ก็เหมือนว่าแบบจะไม่ได้แล้วอ่ะ
แต่คงไม่ได้
ทุกอย่างมันดูดีหมดอะแต่มันอาจจะแบบไม่ใช่ความจริงหรือเปล่า เมื่อความจริง โอ้ my god สโลว์แล้วเพิ่งเห็น เมื่อความจริงอาจไม่มีอยู่จริง
ถ้างั้นก็อยู่ที่นี่ ตรงนี้ด้วยกันก่อน
ตอนนั้นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยกันก่อน โอ๊ย แล้วไปกอดอะไรกันในเรือ คือแบบแกมันคือแบบ signature ของเหนือเมฆเลยปะที่แบบมันจะมีความแบบถ่ายสถานที่ให้ดูมีความแบบหรูหราอลังการอะ get ป่ะแบบสเกลใหญ่แบบฉาย เหมือนตอน KinnPorsche ที่ถ่ายตอนไปติดป่าอยู่กันที่มันจะมีความแบบโดรนแล้วถ่ายมาอันนั้น KinnPorsche เป็นอันนั้น KinnPorsche อยู่ในรถบรรทุก อันนี้แบบ โฟร์ minutes อยู่ในเรือคือแบบแก สวยมาก หลังจากที่เรา slow ดูนะคะ แล้วก็ได้ทำการปฏิบัติต่อเรื่องแล้ว แล้วก็จะทำการ recap กันค่ะว่าในความรู้สึกเรานั้น โฟร์ minutes เกี่ยวกับอะไรกันแน่ คือหลังจากที่ดูแบบเอออะไรแบบนี้แล้วอะเรารู้สึกว่า โฟร์ minutes อะเป็นซีรีส์ที่แบบ มีหลายรสชาติมาก ไม่ว่าจะเป็นไซไฟเกี่ยวกับ เรื่องเวลา เกี่ยวกับการแพทย์ที่อ่าพี่เจตเนี่ยไปปรึกษากับใครบางคน แล้วก็ จะเกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนที่มีอุบัติเหตุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ ก็โดยรวมแล้วรู้สึกว่ามันสามารถตีความได้หลายมุมมองมากในเรื่องของ โฟร์ minutes หรือว่าสี่นาที อย่างแรกเลยก็คือ ที่เขาบอกอะเมื่อความจริงมันไม่ใช่ความจริง แล้วการที่เรามองเห็นอนาคตได้สี่นาที มันก็แปลว่าเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทำก็ได้ หรือไม่ทำก็ได้ ทุกคนเก็ตป่ะแบบสมมติเราเห็นอนาคตแล้วว่าในสี่นาทีเนี้ยถ้าเราตัดสินใจจะทำแบบนี้ลงไป มันจะทำให้เราอะเห็นผลลัพธ์แล้วว่ามันจะเกิดสิ่งนี้ขึ้นมา ถูกไหม แล้วถ้าสมมติว่า เราไม่อยากให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นล่ะ แล้วเราก็ไม่เลือกทำ แล้วมันก็จะทำให้เราไปสู่ในสิ่งอื่นใหม่ ยกตัวอย่างง่ายๆ ถ้าสมมติว่า พี่ไบเบิลเห็นว่าอีกสี่นาทีจะมาเดินชนหมอเจต แล้วถ้าพี่พี่ไบเบิลแบบไม่เลือกทำสิ่งนั้นเพื่อให้แบบไม่ชนหมอเจตอะเออ เพราะว่าอย่าลืมนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่า โฟร์ minutes เนี่ยเนี่ย เขาต้องใช้เราเห็นก่อนว่าในสี่นาทีมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในอนาคต ซึ่งก็แปลว่าในสิ่งที่เราเห็นในตัว trailer อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นจริงก็ได้ ไม่มีใครรู้ และมันก็ทำให้การวิเคราะห์ของเรายากขึ้นไปอีก ข้อมูลก็ไม่มี ภาพที่เห็นก็เป็นความจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าเป็นในเรื่องของอนาคตที่น้องเกตหรือว่าพี่ไบเบิ้ลเนี่ย มองเห็นขึ้นมาก็ไม่รู้เหมือนกัน และก็ไม่รู้อีกเหมือนกันว่า โฟร์ minutes ที่เขาบอกว่าสามารถเห็นอนาคตล่วงหน้าได้สี่นาทีเนี่ย เป็นการมองเห็นแบบ แวบๆขึ้นมาในหัวหรือว่าเป็นแบบ หลับแล้วฝันหรือว่ายังไงหรือว่าหลุดไปในมิติคู่ขนานหรือว่ายังไง เพราะว่ามันจะมีฉากหนึ่ง ที่พี่เจดอ่ะเหมือนทุบประตูเรียกชื่อน้องเกสน้องเกสอะไรแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเรียกที่แบบเรียกตัวต่อตัวเรียกตอน หลับเรียกตอนน้องเกสประสบอุบัติเหตุเรียกตอนไหนหรือว่าเรียกให้น้องเกสหลุดออกมาจากอีกมิติหนึ่งหรือว่ายังไง อะไรแบบนั้น คือมันสามารถวิเคราะห์ได้หลายทางมากอย่างแรกคือมิติคู่ขนานที่แบบ อาจจะมีน้องเกสสองคนไม่ใช่น้องเกสสองไม่ใช่น้องเกสสองคนในมิติคู่ขนานที่อาจจะมีพี่เจดสองคนและมีพี่เบิ้ลคนเดียวเก็ตปะ ว่าแบบเอออีกโลกหนึ่งอ่ะเขาแบบทำตัวน่ารักกับเรามากเราสามารถเป็นอะไรก็ได้แล้วเราก็อยากอยู่ที่นี่ไปตลอด แต่โลกแห่งความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงเราต้องกลับมาแบบโลกแห่งความเป็นจริงในมิตินี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราสองคนไม่รู้จักกันเลย อะไรแบบนั้น แล้วถ้าสมมติถ้าเป็นมิติคู่ขนานก็จะลงล็อกเลยนะที่บอกว่า อยากอยู่ที่นี่ไปตลอดแต่ว่าคงทำไม่ได้อะไรประมาณนั้นเก็ตปะ เออแต่ถ้าในอีกอันนี้คือเป็นในภวังค์ ที่แบบเห็นอนาคตสี่นาที หลังจาก side effect เขาเรียกว่าไม่ใช่ side effect หลังจากที่โดนเอฟเฟกต์จากอุบัติเหตุที่ไปชนใครสักคนหนึ่ง ซึ่งอันนี้ขอเดาว่าเป็นพี่นัตตี้นะ เพราะว่า ไม่รู้สิเพราะว่าเห็นตัวละครพี่นัตตี้มาแล้วก็นั่งอยู่ในห้องที่มีแบบเลขสี่นั่งอยู่บนเตียงแล้วก็มีแบบเลือดดำๆคิดว่าน่าจะเป็นเลือด แล้วคิดว่าพี่ไบเบิ้ลเนี่ยอาจจะไปชนพี่นัตตี้หรือเปล่าแล้วก็ทำให้ตัวเองหลุดเข้ามาในภวังค์ที่มีตัวเลขสี่ตรงฝาผนังได้ทำให้เราได้ทำให้พี่ไบเบิ้ลแบบสามารถเห็นอนาคตล่วงหน้าได้สี่นาทีอะไรแบบนั้นเออ เราเดาว่าแกคือมันไม่มีข้อมูลจริงๆนะเนี่ยคืออันเนี้ยพูดไปก็ไม่จะถูกกี่เปอร์เซ็นต์นะแต่แบบเออก็อยากเดาอ่ะ แต่ก็รู้สึกว่ามันอาจจะมีประมาณนี้หรือเปล่าและที่สำคัญเออฉันอยากเมามากคือแบบ ฉันไปฟังเพลงประกอบมา ฟังเพลงประกอบมาเขาเรียกว่าเป็น โอ เอส ที สี่นาทีแต่ว่ามันเป็นในส่วนของ Audio เนาะเป็นแค่เพลงเฉยๆฉันก็จะไม่ทำการ reaction ในส่วนนั้นเพราะว่าฉันไปฟังมาแล้วด้วยอะไรด้วย ชื่อเพลงว่าล้างนะคะร้องโดยพี่ปานธนาพรก็คือแบบ แกมัน แกฉันพูดจริงนะ พอฉันดู trailer จบแล้วฉันก็แบบ ฟังเพลงดูเพลงนี้อีกรอบหนึ่งฉันรู้สึกว่า ตัว trailer กำลังหลอกเราอยู่ เพราะว่าเพลงมันเกี่ยวกับการล้างแค้น เกี่ยวกับการล้างแค้นที่แบบ อยากทำให้เธอแบบ ต่ำลงไปแบบเนี้ย feel แบบเหมือน พูดง่ายๆอะ feel แบบล้างแค้นเลยอะแต่ตัว trailer มันไม่มีอะไรเกี่ยวกับการล้างแค้นเลย ซึ่งแบบ ทำให้เราวิเคราะห์ยากขึ้น แต่เราก็จะยืนยันในตัวของ trailer ที่ปล่อยออกมานะคะ ว่าจะเป็นในส่วนของประมาณนั้น side effect เสียทีเกิดจากน้องเกรทประสบอุบัติเหตุ แล้วก็อาจจะไปพบพาเรื่องอะไรต่างๆ ไปพัวพันกับพี่เจตที่ไม่รู้ว่า อยู่ในมิติไหน เออ เพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้เนาะ ก็จะสรุปง่ายๆนะคะว่า โฟร์ minutes สำหรับเรา เรารู้สึกว่า โฟร์ minutes เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับ เรื่องราวของพี่ไบเบิลที่ประสบอุบัติเหตุและทำให้เกิด ความสามารถพิเศษขึ้นมา ก็คือการมองเห็นอนาคตล่วงหน้าสี่นาที ซึ่งการมองเห็นอนาคตล่วงหน้านี้มันทำให้พี่เบิลอาจจะแบบมีทางแยกในใจเกิดขึ้นว่าแบบถ้าทำแบบนี้มันจะเกิดแบบนี้ขึ้นงั้นเราไม่ทำดีกว่า เพื่อหลีกเลี่ยงในอนาคต เพื่อหลีกเลี่ยงแบบผลลัพธ์ในในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งไม่แน่ว่าการหลีกเลี่ยงยังมาทำให้สู่แบบผลลัพธ์ที่แย่ลงกว่าเดิมหรือว่าดีขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น เออสรุปแค่นั้นแล้วก็มีความสัมพันธ์กับหมอไทม์ที่เป็นหมออะไรก็ไม่รู้ เพราะไม่มีข้อมูลอะไรเลยรู้แค่ว่าพี่เบิ้ลเป็น มีความสามารถพิเศษมาเห็นล่วงหน้าได้สี่นาที ไปเจอกับหมอไทม์ ที่แบบอาจจะมีทำการทำการรักษากันหรือเปล่า แล้วหมอไทม์ก็อาจจะแบบอาจจะแบบ สนใจมากจนตามติดชีวิตแล้วก็ก่อเกิดเป็นความสัมพันธ์ขึ้นมาที่มันอาจจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรก็ไม่รู้ ต้องรอติดตามใน โฟร์ minutes นะคะ เริ่มตอนแรกนะคะก็คืออ่ายี่สิบหก กรกฎาคม ยี่สิบหก กรกฎาคมนะคะที่ ช่องวันสามสิบเอ็ด ตอน ห้าทุ่มสิบห้านาที แล้วก็ชมเวอร์ชั่น sultrier version ที่ Viu เท่านั้นนะคะ ก็อย่าลืมไปสมัคร Viu กันเนาะ เพราะว่าเห็นแค่แวบๆทุกคนน่าจะรู้แล้วว่า มันจะออกมาฉับฉับฉับขนาดไหน คุณอาจจะดูช่องวันสามสิบเอ็ด อาจจะงงๆก็ได้ เพราะว่าแบบมีความแบบตัดสลับกันเนาะ ฉับฉับอาจจะแบบเออไม่เข้าใจทุกคนต้องสมัคร Viu เท่านั้นค่ะ แล้วก็ฉันรู้สึกว่า Be On Cloud เป็นค่ายที่แบบทำเซ็กซี่ออกมาแล้วดู art มากดู คือมันดูโป๊แต่มันก็ดู safe อะ get ปะเออคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบมีเสน่ห์มีศิลปะที่ฉันแบบชื่นชอบมากถูกจริตเลยก็ว่าได้ ซึ่งแน่นอนว่า หลายคน อาจจะแบบคิดว่าเอออาจจะขายแบบซีนี้หรือเปล่า แต่ฉันก็บอกว่าในฐานะที่ฉัน เป็นติ่ง Be On Cloud มา สองจะสามปีแล้ว ทุกอย่างคือภาพลวงหลอกตาค่ะ ทุกคนอาจจะเห็นว่าในตัว trailer แซ่บขนาดไหนตัวอาจจะเห็นว่าตัว trailer แซ่บมากตัวตัวจริงอาจจะแบบมาทุกตอนเลยหรือเปล่า ขอบอกตรงนี้เลยค่ะว่าไม่ค่ะ มาน้อยมากถึงมากที่สุด เพราะว่า Be On Cloud จะเน้นเรื่องของการบทที่มันแบบดูเดือดเลือดพล่านอะไรแบบนั้น เกี่ยวกับประเด็นสังคมอะไรแบบนั้นส่วนมากเนาะถ้าใครนึกภาพไม่ออกทุกคนลองไปดู ซีรีส์เรื่องล่าสุดเลยคือ ดี เอฟ เอฟ เนาะเพื่อนตาย ที่แบบตอนแรกคิดว่าเออเป็นกลุ่มมัธยมวัยใสแหละ อะไรประมาณนั้นซึ่งมันไม่ใสค่ะทุกคนมันมีเกี่ยวกับประเด็นสังคมที่แบบถ่ายทอดมามากมายเลย ที่แบบทำให้เรารู้สึกว่า Be On Cloud มันไม่ใช่มันไม่ใช่ค่ายที่ใสเว้ยมันเป็นค่ายที่เหมือนตีแผ่เอาประเด็นสังคมอะ มาเล่นมากกว่า อยู่ที่ว่าเราจะมองมุมไหนเท่านั้นเอง ก็ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าฝาก โฟร์ มินิท ด้วยนะคะ ฝากพี่ไบเบิลนะคะ ลูกชายของเรานะคะ หรือว่าน้องบีฟที่เราหลงรัก แต่ว่าพี่ไบเบิลก็ไม่ชอบน้องบีฟเท่าไหร่นะคะ ก็คือขอฝากไว้ด้วยค่ะ ก็ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าแบบเออมีอะไรอยากแลกเปลี่ยนกับเราหรือเปล่าอะไรแบบนั้น เออ ก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย